นี่นะครับผมก็จะให้ดูใกล้ๆนะครับ อันนี้จะเป็นบล็อกไฟฟ้านะครับ ขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ แต่ว่าแรงดีมากนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบคอสั้นนะครับ คอสั้นช่วงมันจะสั้นมากนะครับ ก็คือว่าเราสามารถเข้าในที่แคบได้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าเกิดว่าอันยาวๆใหญ่ๆเนี่ยมันจะเข้าที่แคบไม่ได้เลย มันจะลำบากเวลาที่เราใช้งานไม่ค่อยสะดวกนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับยี่ห้อนี้ก็แรงดีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ นี่ถือว่าโอเคเลยนะครับ ผมใช้มา 2-3 ปีแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับ ขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ แรงดีมากนะครับ สั้นๆนะครับ สั้นๆสามารถเข้าในที่แคบได้นะครับ ทั้งเป็นรถยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์นะครับ สามารถเข้าในที่แคบได้นะครับ ใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงการเลือกใช้นะครับ เลือกซื้อบล็อกนะครับ บล็อกไม่ว่าจะเป็นบล็อกลมนะครับบล็อกลมหรือว่าบล็อกไฟฟ้าเนี่ยของผมเนี่ยผมจะเน้นเรื่องความสะดวกในการใช้งานนะครับ ผมก็จะใช้บล็อกนะครับที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ ผมจะใช้ขนาดนี้เลยนะครับ เล็กๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันจะแรงดีมากนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้มันจะสั้นนะครับ มันจะสั้นมันสามารถเข้าไปในที่แคบได้นะครับ สามารถเข้าไปในที่แคบได้นะครับ ถ้าเกิดว่ารถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์เนี่ยเราต้องใช้ เข้าไปในที่แคบนะครับ กรณีที่เราซื้อบล็อกที่มีขนาดยาวเนี่ย มันจะเข้าที่แคบไม่ได้นะครับ มันจะเข้าที่แคบไม่ได้ อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมเลือกซื้อนะครับ บล็อกไฟฟ้าเนี่ยผมก็ใช้แบบหัวคอสั้นนะครับ คอสั้นของบล็อกลมเนี่ยผมก็ใช้คอสั้นเหมือนกันนะครับ มันจะมีขนาดสั้นกระทัดรัดนะครับ ตัวนี้แรงแรงมากนะครับ แรงมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าปั๊มลมเราดีนะครับ สายลมเราใหญ่นะครับ ลมเราแรงตัวนี้ก็จะแรงเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสายลมเราเล็กนะครับ หรือว่าปั๊มเราไม่ค่อยแรงเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยแรงนะครับ มันอยู่ที่ปั๊มลมกับสายลมด้วยนะครับ ตัวนี้ผมสองตัวเนี้ยผมก็จะใช้ขนาดเล็กนิดเดียวนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ สำหรับงานทั่วไปนะครับ หรือว่างานที่ ไม่หนักมากนะครับ ถ้าเกิดว่างานหนักหรือว่างานที่ใช้งาน ที่ต้องการแรงเยอะๆเนี่ยก็ใช้บล็อกตัวใหญ่นะครับ แต่ของผมเนี่ยใช้แค่นี้ก็พอแล้วนะครับสำหรับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยหรือว่ากรณีที่เราจะใช้กับรถยนต์บางกรณีผมใช้แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ไม่ได้ใช้ใหญ่มากหรือว่า หลักๆแล้วนะครับ ผมก็จะใช้แค่คอสั้นนะครับ ที่มันไม่ยาวเกินไปนะครับ มันจะสะดวกในการใช้งานนะครับ สามารถเข้าไปในที่แคบๆได้นะครับ เพื่อนๆก็ถ้าเกิดว่ามองหา บล็อกลมหรือว่าบล็อกไฟฟ้านะครับ ให้ดู วิธีการเลือกซื้อแบบของผมได้นะครับ ก็คือซื้อแบบคอสั้นนะครับ มันจะสะดวกในการใช้งานนะครับ